ถ้าคนในทีมเราไม่สนใจไม่ใส่ใจงานบอกอะไรก็ไม่ทำบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะ ไม่มีแรงจูงใจในการทำงานก็เป็นไปได้ เราก็ต้องกระตุ้นให้เขาอยากทำงานให้รู้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่ามีความรู้ความสามารถที่จะนำพาองค์กรเราอะไปสู่ทิศทางที่ดีได้แล้วทำให้เขามีกำลังใจนะเขาก็จะมีพลังขึ้นมาทันทีเลยนะคะมีไฟมีพลังแล้วก็ alert มากเลยนะคะเขาก็จะอยากทำนู่นทำนี่เขาเราก็ เราก็สนับสนุนเขาไปชื่นชมเขาไปคือบางทีอ่ะการที่เขาไม่อยากทำอะไรเพราะว่าผู้บริหารอาจจะทำให้เขารู้สึกเครียดกดดันหรือว่ารู้สึกแย่กับคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมามันทำให้เขาไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะเขาไม่อยากทำเพราะว่าเขากลัวทำไปแล้วมันผิดทำไปแล้วมันพลาดทำแล้วไม่ถูกใจซึ่งบางทีอ่ะเวลาที่เขาทำอะไรไม่ถูกใจเราอ่ะเราจะตำหนิโดยตรงไม่ได้เราต้องใช้วาทศิลป์ใช้เทคนิคในการพูดที่ทำยังไงให้เขาปรับให้เขาแก้ให้เขารู้ว่าเอออันนี้ไม่โอเคนะให้ทำแบบใหม่แต่ก่อนที่เราจะตำหนิใครให้ใช้การชื่นชมก่อน นี่คือหลักการบริหารเลยเวลาที่เราจะตำหนิใครอ่ะหรือเราจะสอนเราจะแนะนำใครอ่ะ ให้ชื่นชมในงานนั้นก่อนให้เขารู้สึกดีก่อนมันต้องมีจุดดีอ่ะคืองานหนึ่งอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เขาอาจจะพลาดแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์จุดไหนที่มันดีแล้วอ่ะเราก็ต้องชื่นชมเขาแล้วบอกเขาว่าตรงนี้ปรับอีกนิดหนึ่งนะ ก็บอกในจุดที่เขาจะต้องปรับ เขาจะไม่รู้สึกแย่เลย